โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ในทีติดจะสุดศูนย์อยู่กับเกม Free Fire นั่นเองซึ่งโอ้โหพวกเราไม่ได้ cast กันมานานมากนะ คือแบบนานจริงๆเออวันนี้ก็จะมา cast นะครับโอ้โหโหไม่นานใช่ไหม ซึ่งที่ผมมา cast ไม่ใช่อะไรหรอกมันจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับนี่ ตัวชิโร่นั่นเอง ถูกปะวะ ครับก่อนที่เราจะไป cast เราขอเปิดไอ้กล่องไอ้นี่ก่อน เปิดดิห่วย เออ เปิดอย่างนี้นี่วะ ใครครับ ไป ซูมไป บอบบอบบอบหก แล้วดวงดีเหลือเกินได้ไอ้นี่ บับห้าครับ คำถามอีกแล้ว ชิโร่เปิดวัสดุเพื่อ นะดูชื่อและผู้กล้าสงสัยว่า มอเตอร์ไซค์ เลือกแล้วอะไรวะ อะไรของมันครับ ไม่รู้ครับจังหวะนี้ ครับผมขอรับไปก่อนแล้วกันนะครับคืออันนี้ก็ ไม่ได้เล่นมานานนะครับ อาจจะเออเออไปบ้างนะครับ ไม่ใช่เออเออเยอะเลยเออเออเยอะเลยแหละครับ อืม โอ้โห Free Fire มาอัปเดตเลยมั่งวะเนี่ยแต่มันรู้สึกแปลกๆมาก จะซื้อขั้นไปทำไมห่วย รับแป๊บ มารับ มาเราก็จะมาสุ่มโทรกันนะครับ มันจะได้ของเออของดีอยู่ของดีอยู่ โอเคนะครับ มาเปิดสักให้ได้ชุดนี้แล้วกันเนาะถ้าได้ชุดนี้ผมก็จะเอาเป็นรีวิวด้วย เอาหมดแล้วโอเค แคมตัวละครชิโร่นั่นเองซึ่ง skill ของเขาคือจะเหมือนมาโคนะครับ ซึ่ง skill ของชิโร่นั่นเองก็จะเป็นการ เมื่อศัตรูโจมตีจะไม่เกิน แปดสิบ เมตรนะครับ การจู่โจมจะ ถูก mark นะครับ เป็น หก วินะครับ คือ นี่คือ skill แรกนะครับ ครับก็ประมาณนี้แหละเออซึ่งโมโคนะครับ จะเป็นการคือเมื่อเรายิงใช่ไหมมันก็จะติด mark ไว้คือแบบอย่างเช่นศัตรูจะจู้เราก็จะรู้ว่าศัตรูจะจู้ไปถึงไหนนะครับ เออจะจู้ไปที่ใดนะครับ ก็จะเป็นของโมโคแต่อันนี้มันจะกลับกันนะก็คือศัตรูจะยิงเราแล้วเราจะรู้จุดศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับสายฟรีนี่ผมแนะนำเลย เพราะส่วนใหญ่ โดน bot ยิงแล้วไม่รู้ว่า bot อยู่ด้านไหน <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยวพูดว่าเลยนะแป๊บนึงขอพูดเสียงก่อน
I am the hurricane.
โอเคครับ มาเปิดตาแรกแล้วก็เอ้ยตัวเลยวะรีแม็ก ซีวีสี่ออกอาวุธ เดี๋ยวถ้าไม่ออกอาวุธมีสองอัน แทนอ๋อกับสวรรค์กับเทเลไซ อันนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่อันนี้ ทีมรีแม็กเกาะสวรรค์กับเกาะสวรรค์คืออะไรครับจังหวะนี้เออผมไม่รู้ละ โอเคครับ ขออาจจะเป็นกล่องสวรรค์นั้นใหม่ป่ะเฮ้ยมี มีการแบบส่งของด้วย ครับซึ่งวันนี้ก็จะไม่เล่นเป็นส่วนของโหมด rank นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอขอไปเช็คก่อนว่าอืม เอานี้โอเคใช่ใช่ใช่แต่ผมจะเปลี่ยนนะครับวันนี้ผมจะเป็นสายฆ่าแล้วกันเนาะ เออ โอเคครับ ขอไปดูของอย่างอื่นด้วยนะเพราะผมไม่ได้เข้านานแล้ว มันมีอะไรเพิ่มเติมอย่างมั้งไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบาเลต มันก็ยังไม่มี skin โอเค clan ยังไม่เลเวลสาม เออสำหรับใครที่อยากเข้า clan ผมนะครับทักมาได้เลยนะครับเออทักมาในแฟนเพจนะผมมีแฟนเออแฟนเพจหรือเฟซกลุ่มนี่แหละโอเคครับรับหมดนะครับจังหวะนี้ <laughs> คือสามารถทักมาได้นะเพราะมันจะมีแบบบางเคสนะที่ผมลงเฟซกลุ่มไปนะครับเอ้ยหรือเพจนั่นแหละแต่เพจของผมด้วยความที่ผมยังเป็นแบบยูทูบเบอร์มือใหม่ไงคืออันนี้อันที่จริงมันก็ทำนานแล้วแหละแต่ คือยังไม่ค่อยรู้จักเรื่องพวกนี้หน่อยก็ ก็ไปทักได้นะเออทักได้ทักได้ เออแต่ผมจะตอบนะครับเพราะยังไงก็มีคนทักน้อยอยู่แล้วหรือไม่ก็ไม่ค่อยมีใครดูคลิปเออไม่ใช่ดิไม่ค่อยมีใครดูคลิปไม่ดูคลิปเลยเออแบบนี้เดียวอ่ะเออ ซึ่งไอคลิป Roblox ก็ไม่ก็มีคนดูแค่หนึ่งคนนะเออล่าสุดคือแบบรอสองสามวันมันก็ได้แค่หนึ่งคนอะแล้วก็ไม่กดไลค์ให้ได้เออก็ไม่เป็นไรเออก็ไม่ได้ว่า โอ้โหตอนนี้ไปดูกัน ลูก clan คือตอนนี้แบบอู้งานมากผู้ชม <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้ฟาร์ม clan เลยคือเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มไปเล่นเกมอื่นแล้วนะเพราะเกม Free Fire เขาก็เริ่มจะเบื่อไปตามกาลและเวลานะครับ โอเคไปพูดมากพอตัวแล้วไป เรื่องสังหารได้แล้วคืออันนี้ผมก็พอเข้ามากนะไม่ใช่ว่าเข้าเลยนี่ไม่เข้าเลยนะครับเออ อืมใช่บอกว่าจะไม่เจอแต่บอทเด้อ <laughs> นะครับนี่ <laughs> คือแบบเอาเนี่ยมาถ้าเอาเนี่ยถ้าเอาใน Free Fire ครับในพันกว่าเนี่ยใส่ใน อาร์ วี ได้โหมันแน่นอนบอกเลย <laughs> คือแบบผมจะมันมากในการแบบได้ตัวละครใหม่นะครับ คือผมก็เนี่ยก็มีของ rare บางชิ้นนะครับ บัตรเป็นชื่อผมก็มีนะครับสองใบ แต่ผมยังไม่ได้ใช้ ผมจะตั้งชื่อแล้วแต่เดี๋ยวนี้ผมคิดว่าผมจะได้เปลี่ยนชื่อแล้วจาก TXT ป่าโปกลายเป็น TXT หัดเล่นนะครับ เอ้า เจอแต่บอทเย้ๆ <laughs> เจอแต่บอทครับจังหวะนี้ โอ้โหเจอแต่บอทซะงั้น เออผมตัดไปที่ในเกมเลยนะครับ มาครับเข้ามาในเกมแล้วครับ มาครับกระบอกคีนอนอย่างเท่เลยนะครับ นี่ skin แอร์บอร์ดนะถ้าพอเราหยุดมันก็จะ เอฟเฟกต์มันก็จะหายนะครับแล้วพอเราไปเอฟเฟกต์ก็จะขึ้นมานะครับ โอเคไป วันนี้ลงไหนดีวะ <laughs> ลงนี่แล้วกัน เพราะผมไม่อยากลงหอนาฬิกานะ เพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว อาจจะมีแบบเหมือนตัวเองแหลกนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ตัวผมเนี่ยแหละเล่นมันไม่ได้แหลกหรอก <laughs> นี่ครับ นี่ มาผู้เล่นคนเดียวนะครับ อันนี้ โอเคไปไป มันอาจจะแบบสลับ mark เปล่าเอออะไรประมาณนั้นอะแบบคน ถ้าสองคนยิงอาจจะแบบสุ่ม mark อะไรประมาณเนี้ยหรืออาจจะไม่ mark เลย ครับ สเปซคือตั้งแต่เล่นเกมมานะเว้ย ตั้งแต่ผมจับอะคือสเปซเว้ยเป็นปืนที่เข้ามือมากตอนแรกๆพอตอนหลังๆเล่นยากมากเพราะผมไปเล่นปืนอื่นแล้วไง แล้วนั่นนะก็ว่าสอนลงแรงเหรอ แปะอัดตัวอัดหัวอัดหัว <laughs> ครับพอเรายิงมันก็จะไม่เหมือนโมโคนะครับ นี่ครับเขายังไม่ได้ตอบโต้แล้วผมก็ฆ่าเขาไปเสร็จแล้ว พอดีพี่ก็โหดเกินนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ อืม นี่ครับมันก็จะ mark นะครับผู้ชม นะมันก็จะ mark แบบนี้นะครับ mark เป็นจุดสีม่วงๆนะครับ เออ เออ เกือบตายเลยเฮ้ยนี่ bot ยิงปะเนี่ย เฮ้ย bot จริงปะเนี่ย เจม เจมผมถามหน่อย bot จริงปะเนี่ย <laughs> bot จริงปะเนี่ย แต่ผมก็ยังยิงหัวเหมือนเดิมนะ เออ เพิ่มเติมคือถ้าไปหนึ่งหนึ่งกับใครนี่คือแพ้แน่นอนเพราะไม่ได้เล่นนะเนี่ยมันก็จะมี cooldown ของมันด้วยนะ นะมี cooldown ของมันด้วยนะ ถ้าใครยิงหนึ่งนัดนะครับ มันก็จะ cooldown นะ cooldown กี่ cooldown ทั้งหมดยี่สิบเก้าวินะครับ อื้อหือ เอาเขาไม่ยิงเฉยเลย เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนปืนก่อน เราเราเราอย่าเพิ่งไปสนใจบอทมากนะครับจังหวะนี้ เราต้องเล่นแบบสนุกสนุกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้สนุกแล้ว โอเคครับ โอเคครับ นี่ คือทุกคนอาจจะงงนะว่าทำไมผมสามารถปลดล็อก skill สี่ได้เลยเปล่าวะ ทุกคนงงเปล่าวะหรือทุกคนรู้แล้ว ขอเอาผมขอบอกแล้วกันก็คือ ตอนที่แบบผมมาเล่นนะครับ คือก่อนนี้ผมก็กดมารับตัวละครชิชิโร่เนี่ยเพราะผมกลัวว่ามันจะมีแค่วันเดียวนะที่ให้รับ เออเหมือนไอ้ skin award อะเออใช่ใช่อันนั้นแหละ ผมก็เลยกดมารับก่อนนะครับแล้วจากนั้นผมเห็นไปเห็นไอ้ตัวแดงของผม ประมาณเจ็ดสิบกว่าผม ผมเลยเอาไปแบบ ผมเลยเขาเรียกว่า เอาไป เดี๋ยวนั้นผมมีเงินเยอะใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ มันไม่ใช่เงินดิ มันเป็นแบบ เออ มันไม่ใช่เงินจะแล้วมันเป็นตั๋วนะครับ เออ แล้วตัวนั้นอ่ะ มันมีเยอะเกินใช่ไหมผมเลยเอาไปสุ่มแบบ เออ ตัว ตัวโกลโยนะมันมีเยอะใช่ไหมผมจะแล้วผมก็เอาไปสุ่มนะครับ เอาไปสุ่มแล้วได้เขาเรียกว่าได้ อันนี้ได้ ได้แล้ววะ ได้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 ขอคิดก่อน เออกำลังคิดคำพูดได้ เป็นได้แบบตัวละครนะครับ เป็นตัวละครซ้ำผม ผมเลยได้มาอีกสิบอันนะผมก็เอามาแลกกับไอตัวเขาละ บัตรเลเวลสี่นะครับ บัตรสีฟ้าที่แบบใช้แบบอัพตัวละครได้เลเวลสี่นะครับ เออ ผมก็เอามาใส่ตัวละครชิโร่นะครับ ไม่มีอะไรหรอกคือแบบไม่กลัวเด้งใส่หัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบแตกอ่ะเออ
ยัง
เอาไม่ยิงอ่ะจะได้โชว์ผู้ชมให้ดู ข้อเสียของบอทครับไม่กล้ายิงข้อแรกเลยไม่กล้ายิงนะครับ
มา
คือจะยิงแค่นัดแรกแล้วแบบล่อคือแบบ มันคิดว่าผมผมเป็นคนเล่นใหม่หรือไงวะเนี่ยเออแต่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะเออ
ยัง ขามาสิ
ก็ก็ก็เรื่องจริงนั่นแหละที่ผมไม่ได้เล่นนาน
ขามา
หรือผมไม่ได้เล่นนานแล้วเกมคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล่นไม่เป็นหรอกฝึกกับบอทกันไอ้โง่ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ลา ลา
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนแถวๆนี้เปล่าวะหรือตาฝาด
เฮ
คือผมต้องการหมวกนะครับเผื่อแบบบางทีเห็นไหมไอ้บอทอะยิงผมโดนไงแล้วมันไปเด้งที่หัวสักสองนัดอะ <laughs> เหมือนตอนนั้นไงคือแบบมันเด้งที่หัวเกือบตายเลย คือแบบน่าอายนะถ้าแบบโดนโดนบอทยิงตาย <laughs> น่าอายจัดจัดเดี๋ยวขอ
ไม่
หาหมวกก่อนไม่มีหมวกให้ผมเลยเหรอวะ เออเออตรงนั้นผมน่าจะไม่ผมไม่น่าจะยิงหัวมันนะ เออผมจะได้เอาหมวกจากมันได้
เลยได้อันไม่มาที่ว่าอัน
หมวกแตกไปเสียแล้ว
ให้ขนมไหม
อืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีหมวกอ่ะ
อยากกิน
<sighs> เอาจริงดิไม่มีหมวกคุณผู้ชม
ลา
เฮ้ย เฮ้ย กลัวบอดยิงหัวแตกแล้วเนี่ยไม่ใช่เลยหรอกไม่มีหมวก
อู
กระสุนมันเด้งได้นะผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยว
อู ปลาหมึก ป
เดี๋ยวมีคนล้อเดทีแพ้บอดว่ะเออนี่นี่เจอหมวก
ู ปู
เฮ้ยพี่สิกาแพ้บอทเออโอ้ไก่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  <laughs> มีคนพูด <laughs> แน่นอนถ้าถ้าผมโดนบอทยิงตายนะ
เต่า
มันก็ต้องมีบอกว่าเออใครโง่ให้บอทยิงตายแต่พวกคุณมีหมวกผมไม่มีหมวกวัดเดี๋ยวแมว
เต่า
ครับไป
เต่า
ไม่ได้เล่นนานนะครับ อืมก็ยังรู้สึกเฉยๆนะเออเฉยๆตอนนี้ เออ
เต่า
แล้วมันไม่ทับหัวผมตาย <laughs> เดี๋ยวเราผมลองดูดิว่าจะทับหัวผมไหมอยากรู้อยากรู้เออ
เต่า
ไม่ครับมันไม่ทับหัวผมเว้ย มันลอดขาไม่ได้ด้วยนะเพราะตัวผมบังอยู่มันเนี่ยคือฟิสิกส์ของเกม Free Fire นะครับอย่าไปซีเรียส
ทำไมไม่เอาปลาสีนี้ไม่ให้น้อง
<laughs> แต่บางคนไม่ซีเรียสมากอะคือแบบน้องนี่อะไรวะเนี่ย
ปลามันถอดเอาไหนสีมันทำกัน
อะไรวะ
ปลา
เราจะใช้สลิงเพื่อดีดความเร็วนะครับ นี่สามารถแบบแคมป์ได้นะ
โมโหโมโห
ฟุบ เออเจ็บเลยตอนนี้ เราจะอัพเป็นหมวก สามแล้วก็เกาะขาวนะเพื่อกันคนยิงตายมากขึ้น <laughs> ไม่ใช่คนยิงบอทยิงตาย <laughs>
เต่า
นี่ครับ อาจจะยินเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ
ปลา
โอ้โหปลาชัดเจน
เว้ยเว้ย ปลา
พี่ผมพูดนะครับกำลังเลี้ยงน้องอยู่
ปู
เบาๆหน่อยก็ได้
ปลา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คนจริงคนจริง
ปลา
คนจริงคนจริง ไม่ใช่คนจริงนึกว่าบอท เนี่ยครับที่ผมบอกว่าบอทมันยิงหัวได้นะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บอทละไอ้สัส
ปลา
ไม่ใช่ละแล้วทำไมผมไม่เอาโคโน่มาวะเนี่ย
ปู
นี่นะครับเออแล้วทำไมตัวละครของ
ปลา
เมื่อถูกจะ
ปลา
อ๋อคือมันต้องอยู่ในระยะแปดสิบเมตรโอ้โหผมก็ว่าอยู่ โอเคครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้
ปลา
ผมก็แค่โดนคนยิงเกือบตายนั่นเองไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่โหดเกิน ยิงไม่ซะเกือบตายเลยให้ตายเถอะไบอัน
เออ
ผมก็นึกว่าบอทนะผู้ชม กำลังจะพูดแล้วโอ้โหเปิดโคโน่มาทันใด
ตักทราย
อยากจะบ้าตายครับจังหวะนี้ นี้ก่อนยามันก็ไม่ค่อยเยอะ
ปลา
ฉีดตรงตู้คอนเทนเนอร์
ปลา
ไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์ดิตู้อะไรวะ ตู้แบบโรงยิมเปล่าวะตู้ตู้อะไรสักอย่างเออ แต่ผมผมรู้จักมันคือตู้เว้ย
ปู
<laughs> คือสันนิษฐานมันคือตู้
ป
อย่างน้อยมันก็คือตู้
ู
มันก็คือตู้เข้าใจไหมผู้ชมมันก็คือตู้เออตู้
ป
ตู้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 เออไม่ใช่
ู
ซึ่งข้อเสียเลยนะครับ
เต่า
คือถ้าศัตรูยิงจากระยะไกลแบบไกลจริงๆนะแบบไกลเกินระยะแบบแปดสิบเมตรนะครับมันจะทำให้
เต่า
skill นี้ ลดความสามารถแรงทีเพราะ จะไม่เห็นศัตรูนั่นเอง
เต่า
แต่ที่จริงตัวละครนี้จะไร้ประโยชน์โดยเฉพาะแล้วคือ รู้ไหมทำไมทุกคนอาจจะพูดว่าทำไมมันไร้ประโยชน์ก็คือ ถ้าศัตรูยิงมันจะมีขอบหน้าจอนะครับที่มันจะเป็นแดงๆเออนั่นแหละคือจะเป็นอะไรที่แบบข้อเสียจริงๆนะครับผู้ชม
เต่า
นั่นแหละ มันเป็นข้อเสียมากใช่
เต่า
คือแบบมันจะมีหน้าจอขึ้นว่าศัตรูแบบอยู่ทางทิศไหนไงแบบยิงปุ๊บมันก็จะมีค่าสีแดงๆเป็นแบบ
ปลา
ครึ่งมันไม่ใช่ครึ่งวงกลมดิเป็นแบบคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์อ่ะเออ แบบมันจะมีสีแดงๆคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์นะครับมันก็จะขึ้นมาให้ดูอยู่นะครับว่าศัตรูอยู่ทางทิศไหน แต่ก็จะข้อเสียอยู่เหมือนกันคือเราไม่สามารถ ดูได้ว่าศัตรู มันจะอยู่ตรงไหนนะครับอย่างเช่นมันยิงมาจากในบ้านแล้วในบ้านนั้นมันมีสองหลังติดกันแล้วก็จะไม่รู้นะครับอืมอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ข้อนี้ก็มันก็ดีนี่แหละก็แค่ช่วยเพิ่มให้แบบมองเห็นมากขึ้นว่าศัตรูอยู่ตรงไหน มีใครเป็นตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ผมเห็นหลายรอบแล้ว นานๆทีเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาเล่นแล้วก็เห็นตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะ ตุ๊กแกก็คือคนนี่แหละ คนที่มันมาแคมป์เออ แล้วมาเปิดตัว จะเรียกตุ๊กแก ดูจากสภาพน่าจะเป็นบอทต่อปะ ปะวะ ไม่ใช่ไอ้คนนั้นน่ะ ที่มันยิงผมน่ะ เกือบตายเลยน่ะ แตก อัดตัว โนหนึ่งไอเอ็มว้าว นี่ครับ มันก็จะขึ้นหกนะครับ นี่หกวินะครับ ดูดิ เห็นไหม โอเคครับ มีคนชาร์จมันตายแล้วไม่รู้ใครตายนะครับ เวรกรรม เวรกรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตรงนี้ก่อน
กู
ในระยะแปดสิบเมตร มันก็จะบอกนะครับ คูลดาวน์ไม่นาน คูลดาวน์ไม่นาน แต่ทำไมไม่มีไอ้วอลให้ผมเลยวะเนี่ย ที่โลกแม่งโคตรไม่ปลอดภัยเว้ย เดี๋ยว วิ่งมาหลบหลังหินดิ ตาย อู้ยังไม่ตาย อ่า น่าจะไม่พูดนะเมื่อกี้ โอเคนะครับ X X โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดใจกด subscribe ได้ เออสงสัยคนนี้ก็มาเล่นตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ย เออ นะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้